เอาล่ะมาต่อกันในภารกิจที่มีชื่อว่า Lost Convoy นะครับ ซึ่งเป็นภารกิจต่อจากไอรีนนะครับ จริงๆมันควรจบตั้งแต่ไอรีนนี่แหละครับ เนื่องจากว่าฮอตกไง ก็ได้มีการจัดชุดกำลังเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากฮอตกนะครับผม ซึ่งภารกิจนี้นะครับก็เป็นภารกิจจากเหตุการณ์จริงอยู่นะครับ ในวันที่ สาม ตุลานะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เวลาตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับผมเฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์หกสิบเอ็ดนะครับได้ร่วงแถวบริเวณทางทิศเหนือ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีการจัดขบวน convoy นะครับ ขับฝ่าดงกระสุนเข้าไปครับผม ขับฝ่าเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยคนเจ็บ ถ้าพวกคุณอยากเห็นภาพนะครับ ผมแนะนำว่าคุณไปดูสารคดีหรือภาพยนตร์นะครับ อาวุธปืนใช้อะไรดีครับผม ผมจะใช้เป็น เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ดีกว่า เพราะว่ามันยิงค่อนข้างเร็วนะครับ แถมศัตรูในเกมนี้กระสุนปืนนัดเดียวมันก็ตายแล้วแหละครับ อ่ะประมาณนี้ผม New Game ผมชอบด่านนี้มากๆเลยนะครับ มันสาดกระสุนกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลุยพร้อมๆกันเลย Let's go
Black Hawk down! I say again, Black Hawk down!
โอเคครับ Black Hawk ตก เราอยู่บนรถจี๊ปแฮมวี่พร้อมปืนจุดห้าศูนย์นะฮะ ในระหว่างทางก็จะมี Little Bird นะครับ คอยบินคุ้มกันตลอดทาง อุ้ย มาแล้วโอ้ อาร์ พี จี หัวปีสีแดงด้วยนะ เป็นหัวปีกล้วยเลียงหน้าเข้ามา โอ้โห คิดได้ไงเนี่ยวิ่งเข้าหาจุดห้าศูนย์โอ้ตายแล้ว ความเป็นจริงนี่คือแบบล่างแหลกนะอุ้ย อาร์ พี จี วู้เพื่อนกับโดน I'm sorry ฉันเคลียร์ไม่หมด เนี่ยตรงนี้ด้วย โอเค โคตรได้บรรยากาศ Battle of Mogadishu เลยครับ โอ้นี่นี่ตรงนี้นี่กระบะซิ่งระเบิดไปซะเยี่ยมโอ้กระบะดัดแปลงต้องเจออย่างนี้ฮะ ไม่ได้เคหลังเกียร์ผม โอ้ อาร์ พี จี สิ่งกีดขวางเยอะมากครับ กระบะซิ่งก็มาอีกแล้ว แต่ก็ระเบิดหมด เหมือนมีอำนาจอยู่ในมือ กระสุน infinity ครับผมไม่มีจำกัด ในระหว่างทางก็ต้องระวังชาวบ้านด้วยนะ มีพลเรือนปะปนนะครับโอ้ยโอ้โห อย่างเยอะ มาเลย มาเลย แฮมวี่เรามีเกาะนะครับ สบายมาก ใครยิงอะไรวะ อ๋อได้แถวหน้าต่างครับผม แล้วคือ โอ้โห ใครมาตากผ้าวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ มาเลย มาเลย เออโดนแรงระเบิด ขอบใจมากเพื่อนที่ช่วยยิง ยิงผู้ตัวเอง โอเค เคลียร์ ต้องระวังนะพวกนี้มันชอบแอบตรงมุมอันนี้นี่นี่ตรงนี้ เฮ้ยหลังเข้าโอ้โห มามามา ข้างบนนี้ก็มีฮะ อาร์ พี จี จะยิงดักเหรอ สายเข้าครับสายเข้า กระบะซิ่งมาอีกแล้วฮ่าฮ่าระเบิดไป พวก อาร์ พี จี ข้างบนฮะ เข้ามาเข้ามา เลนหน้าเข้ามาอุ้ยอุ้ยโดนยิง ไม่เป็นไรครับผมเรามีเกาะ พลเรือนหญิงฮะ โอ้นี่นี่ตรงนี้ ยังมีหลงเหลือ จริงๆเราควรเลี้ยวขวานะครับแต่เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยมันสร้างสิ่งกีดขวางเอาไว้นะฮะทำให้เราเดินทางลำบากยิ่งขึ้น เห็นไหมจะสังเกตได้ว่าจะมีสิ่งกีดขวางกั้นไว้หมดเลยฮะ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ เย้ง เข้ามาให้หมดเลย เข้าช่องแคบนะครับ แน่แน่มีการปาก้อนหิน มันบ่งบอกว่าเกลียดอเมริกันมากๆ เลี้ยวขวา โอเค โอเคเลี้ยวซ้ายตอนนี้เรามี air support รายงานอยู่นะเห็นไหมจริงๆเราต้องเลี้ยวขวานะครับพวกมันสร้างสิ่งกีดขวางเอาไว้ ในการเดินทางก็ลำบากมากๆ โอ้ อาร์ พี จี เข้ามา เข้ามา เจอจอดรถก่อนจอดรถจอดรถ จอดรถใช่ไหมหรือไม่ โอเค เราไปไม่ได้ครับผมมันสร้างสิ่งกีดขวางเยอะเห็นไหม ต้องหาเส้นทางใหม่ จริงๆขบวนคอนวอยนะมันใหญ่กว่านี้ เหมือนผู้พัฒนาเกมเขาขี้เกียจทำอ่ะแต่ถ้าเป็น map mod นะครับ คอนวอยแบบใหญ่มาก ไปยิงอะไรกันเพื่อน พวกมันไล่หลังมาแล้ว สวัสดีพักพวก ไอ้คนนี้คนดีครับผมนี่นี่นี่ไอ้พวกถือปืนนี่ไม่ใช่คนดีฮะบอกตรง อาร์ พี จี มีจุดห้าศูนย์วางเพียบเลยนะแต่ไม่มีใครขี่อะไรประมาณนี้ โอ้ อาร์ พี จี ทางซ้ายครับผมโอเค Little Bird
This is a death trap.
ต้องระวังครับผมในนี้มันมีจุดซุ่ม sniper เยอะ sniper ที่นี่คือคนซุ่มยิงนะครับ ไม่ได้ผ่าไม่ได้หมายความว่าเป็นเอ่อ sniper อุ้ยโดนยิงโอ้ อาร์ พี จี โอ้อยู่ข้างๆเลย
Five one, we're gonna have to let you off here. You'll have a better shot getting to the crash on foot.
โอเคเราถึงแล้ว
Five one, convoy can't make it to the crash.
Copy, five one.
Five one, dismount the Humvee and continue on foot.
เราถึงแล้วนะครับ
What's your status?
เราจะเป็นจะต้อง
Me too! We're getting the hell
เอ่อส่งส่งคนเดินเท้าเข้าไปนะครับ
and try to meet up
รถแฮมวี่เข้าไปไม่ได้
Let's move in. Check your targets.
โอเค
Let's roll.
ไอ้พวกนี้ก็จะกลับฐาน
We need you there immediately.
โอ้
Copy that. We're en route now.
ยิงอะไรเพื่อน ยิงอะไรกันเพื่อนยิงอะไรกันเพื่อน โอ้ปากูยิงใส่ เก็บไวอาก้ามาฮะ นุ่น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  ไม่ได้เล่นนานครับผมลืม เออใครกดปุ่มอะไรนะอ่าผมว่าใช้ปืนพกดีกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งดีงามครับผม โอเคข้างบนนี้ ตายไปซะ reload หนึ่งเก้าหนึ่งดีงามครับผม อ๋อจะมายิงไม่โดนวะ แดมดิแดมแดมแดมดิแดมแดม โอเคตายฮะ เฮ้ย sniper sniper จังหวะนี้ต้อง sniper โอ้โห double kill เฮ้ยหลังเข้า คุ้มกันด้วยดิเพื่อน เฮ้ย ยิงกระโปง headshot ไปดิ headshot ไป
One bad guy.
อุ๊ยใหม่อะ headshot ไม่เป็นไรฮะเราใส่เกราะ นี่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  โอ้โหโดนละ เหตุผมที่ผมเอา sniper มานะครับเพราะว่ามันจะมีจุดที่ อาร์ พี จี มันดักอยู่นะ เพราะว่าคอปเตอร์มาทีนี่มันจะโดน อาร์ พี จี ครับ อุ้ย อีป้านี่ปาควินใส่เวน ยิงก้นกบครับผม โอเคเฮ้ย ปืนพกปืนพก ระยะนี้ต้องปืนพก โอเคตาย เคลียร์ reload
Let's go, go, go!
น่าจะเป็นที่นี่ครับผมอ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อโดนยิงโดนยิง
Damn it, we're cut off. one one, five one is unable to reach the site. We'll establish an overwatch and protect you guys until the helo can get to you.
Understand, five one. Much obliged for the firepower.
Let's get a good position in that building overlooking the crash site.
โอเค ขึ้นมาด้านบนเลยครับ อ๋อขึ้นดิ
Understood. Moving up now.
โอเคนี่ไงครับผมจุดฮอตก
Inbound to the crash site.
เพื่อนเรารอดอยู่นะ
Area is clear of R P Gs.
และพวกนี้ก็แห่กันมาทั้งหมู่บ้าน
R P Gs so we can get these boys out.
เราต้องเคลียร์ อาร์ พี จี ครับนี่ไงเดินมาแล้ว ทีมช่วยเหลือมาจะได้ปลอดภัยนะ Headshot วิว้าวงงงงเกิดอะไรขึ้นงงยิงกระโปกยิงกระโปกอ๋อ เหมือน sniper elite Reload
Five one, this is Romeo nine. Your area is still way too hot with R P Gs.
คุ้มกันเพื่อนด้านล่างครับผมโอ้โหดูมันแห่กันมาทั้งหมู่บ้านเลย อาร์ พี จี มาอีกแล้ว Headshot yeah
The rooftop is clear.
โอเคเคลียร์
Five one, Romeo nine. We're inbound hot. It's a hot L Z. Keep those guys at bay! Command, we're moving to extract the wounded now.
เติมมายังฮัลโหล น่าจะมาแล้วมั้ง โอ้โหเยอะเยอะครับเยอะ มาแล้วมาแล้วทีมช่วยเหลืออู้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 โดนยิงจากไหนก็ไม่รู้ โอเคฮะทีมช่วยเหลือ
We're steady. Ropes, ropes, ropes. Ropers away. Chocks one and two are in. Heads up.
Mission accomplished อีกหนึ่งภารกิจ
Ropes clear. Clear for flight. Nice work, five one. Super six one and crew are safe. The C S A R will take care of any wounded and finish securing the area. Thanks for the help.